ตรงนี้ข้างบ้านนะคะหนิงก็ปลูกดอกพิทูเนียเนี่ยห้อยในกระถาง สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้หนิงว่าจะจัดเป็นโขดหินอะไรแล้วก็ดอกไม้มาวาง ยังไม่ได้ทำเลยนี่ก็สีสวยสีม่วงขาวค่ะ นี่ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยเรามาเก็บ ราดิช นี่หัวสีขาว ขาวชมพูค่ะทุกคน นี่หนิงหว่านไว้โอ้โห หัวใหญ่เลย ชุบโอ้ย หว่านห่างๆหัวใหญ่เลยค่ะดู เอาไปฝากพ่อปู่แม่ย่าหนิงทำกับข้าวไว้เดี๋ยวยกไป ทานกับพ่อปู่แม่ย่าที่นู่นนะคะ ดูซิดูซิหาหัวใหญ่ๆไปฝาก <laughs> บางอันก็หัวเล็กนะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ อุ้ยเดี๋ยวไปล้างกันค่ะแล้วก็มันจะเห็นสีสวยๆเนี่ยอุ้ย ดู นี่ โอ้ยอึ๊บ เมื่อวานฝนตก บึ้มบั่มบึ้มบั่มเลย อึ๊บ อุ้ยดู <laughs> สวยจังเลย ตรงนี้มีโอ้ยตรงนี้โอ้ยดูดูดูอันนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โห อันนี้มันเป็นพันหัวยาวๆนะคะไม่ได้แบบกลมๆ อึ๊บ บางทีก็มันเหมือนแครอทเลยเนาะ แครอทน้อยน่ารัก จิบุจิบิ นี่ เพราะเอาแครอทมาฝาก อุ้ยตรงนู้นก็มีนะคะ อย่าให้ครูได้กิน อุ้ยโตทันอุ้ยเดี๋ยวจะหวานไอ้นี่ใหม่ หวานหวานหวานผักชีลาว โอ้ได้เยอะแล้วโอ้ดู เราไปล้างกันถ้ามีวิตามิน ไม่ต้องกี่ข้อแพง <laughs> นี่เอาไปล้างแล้วก็จะได้สีนี้ค่ะเห็นไหมนี่เห็นชัดเลยสีตูดขาวออกชมพู โอ้ยฝนตกชุ่มฉ่ำเลยค่ะโหระพา แมงลักดู โตงามแล้ว ดูมะเขือ แล้วก็นู่นพริกค่ะ พริกที่หนึ่งกำลังเป็นดอกนะคะ เพาะช้าไปหน่อยปีนี้เลยไม่ได้ชมพริกที่หนึ่งเลย ปกติตอนนี้จะเป็นเม็ดแล้วก็ใกล้แดงแล้วนะทุกคน แต่ว่าหนึ่งเพาะเมื่อตอนกลับจากไทยเนาะเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็เลย เนี่ยกำลังเป็นดอกพริกปลูกในกระถางรอดมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ เมื่อ หนึ่งเก็บไว้ในบ้านเนาะแล้วก็พ่อปู่ก็มารดน้ำให้นะคะ ที่จริงมีสองกระถาง กระถางหนึ่ง ไปแล้วนะคะ ไป เกิดใหม่แล้ว <laughs> นี่ก็เหลืออยู่กระถางหนึ่งทีนี้พอหน้าร้อนมาหนึ่งก็รดน้ำตัดพวกกิ่งแห้งๆออกนะคะ ทีนี้ก็แตกกิ่งใหม่ ดูติดเม็ดเป็นช่อเลยโอ้โห แดงก่อนใคร ตรงนี้ในกระถางก็มี นี่ก็ปลูกต้นจำชื่อไม่ได้แล้วแม่ยาให้มาต้นเล็กๆหนิงปลูกนะคะ ไว้หลายปีแล้วเนี่ย ดู สวยไหม บ้านเราเรียกชื่ออะไรนะหนิงลืมชื่อ นี่ก็พิทูเนียสวยๆราคาไปเก็บผักกันเร็ว ไปดูว่าเราจะได้ผักอะไรบ้าง นะคะนี่ก็มุมนั่งในสวน ไปดูลินดี้น้อยไปไหนเนาะลินดี้น้อยของแม่ โหพลัมเหลืองจะสุกแล้วทุกคน เฮ้ยโอ้ยจะสุกแล้วดูข้างบน ขอข้างบนเหลืองแล้วนะ อยากกินเดี๋ยวค่อยมาชิม นี่ก็ลูกแพรนะคะ โอ้ยก็พลัม นี่สุกินี่อีกต้นหนึ่ง โอ้โหลูกโตแล้วมันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะทุกคนโอ้โห เดี๋ยวมาตัดชับๆกันเถอะ ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ พอชาที ตัดหน่อยนะ ตัดแค่นี้แล้วก็ปิดได้ เดี๋ยวแป๊บนึง ลูกโตแล้วอะเพื่อน ฝรั่งชอบมากเลย นี่ โอ้โห สลัดเราก็มียำแยม เนี่ยหนึ่งหวาน ผักชีลาว ขึ้นมาแล้วนะ นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งของเรา เราจะไปดู นู่น ราดิสเก็บราดิสหัวสีชมพูขาวพ่อแตงกวาจะมาหาราดิสแล้วเนี่ย โอ้ยเก็บ ได้แล้วเดี๋ยวเก็บราดิสโอ้โห หัวใหญ่ๆเลย หัวใหญ่ๆ ดูแตงกวาหน่อยสิมันโตยัง เฮ้ยดู ทำไมลูกนี้มันโตกว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้นอนอยู่ <laughs> โอ้ยหนึ่งไม่เห็น โอ้เข้าทางไหนล่ะ เดี๋ยวแหวกนิดนึงยืนไม่ได้ มันเต็มมันเลื้อยเต็มโอ้โหทุกคนลูกใหญ่แล้ว อุ้ยได้เก็บแตงกวา มีหนึ่งลูกที่ใหญ่โอ้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร มองไม่เห็นเลยดู โอ้ เดี๋ยวหาที่ตัดกันริบบิ้นค่ะตัดริบบิ้น แตงกวาลูกแรกไหนล่ะ นี่นะลูกที่ตัดอยู่ไหน เอา ชุบ นี่โอ้โห 1 2อุ้ยหลายลูกเลย3 4 5นี่ดกเต็มเลย โอ้ยเยอะทางนู้นอีก6อุ้ยเลื้อยไปนู่น โอ้แตงกวาลูกแรกค่ะทุกคนนี่ไปอยู่คู่กัน เหมือนซูกินีเลย <laughs> ลายเหมือนกันเลยนะคะจากไหนเนี่ย เดี๋ยว หนาวมาหงายท้องอยู่เนี่ยแหละลูกโอ้หนอมแนบแทบเท้าของแม่เลย <laughs> อะไรคะมาอ้อนอะไรคะเนี่ยฮะ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศของไทยก็มีนะมะเขือเทศ ไข่เต่า เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรนะลืมชื่ออีกแล้ว มะเขือเทศสีชมพูอ่ะทุกคน นี่อันนี้คือมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ปลูกเพาะช้าไปหน่อยแต่ก็เป็นติดผลแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวก็จะได้เก็บมะเขือเทศละ สุกินี้ต้นนี้ ดกอีกแล้วค่ะทุกคนต้นใหญ่มาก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  ยังก็มี2ต้นอยู่ในต้นเดียว นี่ก็ดงแมงลักหนึ่งนู่นก็มะเขือนู่นก็มะเขือเทศนะคะนู่นนะ นี่ก็ ตะไคร้นะคะ ที่เอามาจากเมืองไทยนั่นหนึ่งก็แช่น้ำหัวหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นรากเสร็จแล้วก็ใส่กระถางไว้น้อยๆนะคะพอร้อนมาก็เอามาลงดินเนี่ยแตกกอแล้วอีกแล้วโอ้โห โอ้เป็น10ลูกอยู่เนี่ย มา เก็บเลย หมุนหมุนหมุน ชึบนี่ เรามาทานร้านอาหารจีนทุกคน นี่ซูชิ แล้วก็จะเป็นบุฟเฟ่นะคะทุกคน บุฟเฟ่ นี่อันนี้ของหวานอันนี้ผลไม้ซูเปอร์เฮนเชียน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวนะคะนายช่างก็เลยพามาทานร้านอาหารจีนแต่ว่าปกติร้านนี้จะคนเยอะมากๆนะคะเป็นบุฟเฟ่ต์นะแต่ก่อน8.90 ยูโรตอนนี้ 9.90 ยูโร ตอนนี้ ข้างในนะคะปิดแล้วนะคะแต่ก่อนเป็นซูเปอร์ใหญ่เลยนะเขาปิดแล้วนะคะก็เลยเหลือแต่ร้านนี้แล้วก็ร้านอื่นๆข้างนอกคนก็เลยเงียบ กับข้าวก็เลยไม่มีเยอะ สาหร่ายอร่อยอร่อย
Ja.
เล็กก่อน
Hm.
นี่ก็กุ้งนะคะ มีกุ้งไก่ทอด แล้วก็ข้าว ไม่พ้นข้าว เป็ดทอดเนี่ยชอบสาหร่ายมากเลย เชื่อม กลับมาอยู่ที่บ้านในวันถัดมา <laughs> เมื่อวานนี้หนิงเก็บผักเนาะว่าจะทำกับข้าวนะคะ นายช่างเธอก็ชวนว่า ปะ ไปในเมือง เพราะว่าหนิงจะไปซื้อของนะคะ เพราะว่าไอ้เส้นขนมจีนนี่มันหมดนะคะ ก็เลย ไปเมืองที่อยู่ใกล้ๆจะมีร้านขายของเอเชียนะคะ ก็คือที่นี้เขาเรียกอาเซียเนาะ ก็เลยไปแล้วก็ ไปแวะ ทานบุฟเฟ่นะคะ ร้านอาหารจีนเนาะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่นะคะ เขาก็ แต่เด็กพวกหนึ่งไปอ่ะมันใกล้จะหมดแล้วนะคะ เขาก็ มันเหลือน้อยนะคะหนึ่งก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเยอะ ก็เลยนั่นแหละไม่ได้ทำกับข้าวต่อเลย ตอนแรกว่าอู้หาเมนูอยู่เก็บผักไปเนาะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวค่อยไปทำเมนูกันตอนนี้แบบโอ้โหบรรยากาศในสวนเย็นสบายนะคะ ฝนตกไปปลอยชุ่มฉ่ำเดี๋ยวไว้หนิงมาอัปเดตพริกให้ชมกันนะคะ ตอนนี้หนิงก็ทำความสะอาดพื้นของสวนงานมันเยอะมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยนะตามพื้นตามซอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีแบบหญ้าพวกวัชพืชเขียวๆเนี่ยขึ้นมาหนิงก็ต้องมาใช้มีดซ้อแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ บางทีงานในสวนมันไม่ใช่แค่แบบนิดๆหน่อยๆนะ มันเยอะมากเลยทุกคนไปทางไหนมันจะแบบวัชพืชมันเยอะนะ แล้วก็ตามทำความสะอาดเนาะ เก็บกวาดทำความสะอาดนี่หนิงก็เพิ่งแบบไปตัดแต่งกิ่งต้นมะเขือนะคะกำลังโอ้โหดกย้อยเลยเดี๋ยวพาเดินดูเนาะ โอ้มะเขือเปราะ อันนี้มะเขือม่วงนะคะ เมล็ดพันธุ์จากเยอรมันนะ มันจะเป็นที่นี่เขาเรียกอุโบจีนนะคะ ที่มันเป็นสีม่วงๆใหญ่ๆ แต่ไม่รู้ว่ามันจะผลใหญ่ทันหนาวไหมนะทุกคนนะ แต่หนึ่งอยากปลูกนูนแมงลักมีอีกเป็นดงเลย สุกินีต้นนี้คือดกมากทุกคน ดกมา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 ก เอาโทรศัพท์ในช่างมานี่นอนโทรศัพท์พ่อป้าเสียงดังอ่ะนอนนอนนอนลูกนอนนอน นอนแล้วนี่ดงแมงลักอีกดงหนึ่ง ตะไคร้อีกดงหนึ่ง ปลูกทั่วบ้านเลยนะคะเนี่ยโอ้โห มะเขือเทศกำลัง ดกย้อยเลยนะ นี่ มีหลากหลายสายพันธุ์เลย โอ้โห เดี๋ยวจะมารดน้ำเพราะว่าวันนี้ฝนตกแม่ๆนี่แหละในสวนไปมา <laughs> นี่ ลูกพลัมสีเหลืองจะสุกแล้ว โอ้ยขี้เล็บดำปื้อ อ๋อ อุ้ย รออีกแค่หน่อย เปรี้ยว ยังเปรี้ยวอยู่เลยอะ ถ้ารอเหลืองสักหน่อยเหลืองกว่านี้มันจะ เหลืองๆเขียวๆ จะเปรี้ยวพอดี หวานหวาน ลมปิด อุ้ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน มีความสุขมากๆนะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะ ที่ ถ้าชอบคลิปขับปั่นจักรยานออกไปนอกเมือง ไม่ใช่นอกสิ รอบเมืองนะ เดี๋ยวนิ้งพาไปอีกนะคะ เดี๋ยวพาไปปั่นจักรยานกัน นิ้งขอเคลียร์บ้านก่อนนะคะ งานที่ในบ้านแบบ มีบ้านหลังใหญ่ๆเยอะๆแบบปริมาณที่เยอะๆงานมันเยอะค่ะทุกคน จะมาเล่าให้ฟังว่า <laughs> อยากขายบ้านแล้วก็ไปซื้อที่ใหม่ ที่มันเล็กกว่านี้ นายช่างแบบบ่นมากแบบขายมันทิ้งเลย เดี๋ยวว่าเล่าให้ฟัง บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย หนิงไปทำงานต่อก่อนนะคะ